สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ฐานกิจกรรมใบไม้ตามหาต้นค่ะ เชิญชมวิดีทัศน์ค่ะ
พระเจ้าอยู่หัวเป็นน้ำ ฉันจะเป็นป่า ป่าที่ถวายความจงรักภักดีต่อน้ำ พระเจ้าอยู่หัวสร้างอ่างเก็บน้ำ ฉันจะสร้างป่า
นานมาแล้ว พ่อได้ปลูกต้นไม้ไว้ให้เรา เพื่อวันหนึ่งจะบังลมหนาว และคอยเป็นร่มเงา ปลูกไว้เพื่อพวกเราทุกๆคน
จะพานักเรียนไปสำรวจต้นไม้ นักเรียนอยากรู้จักชื่อต้นไม้ในโรงเรียนของเราไหมลูก อยากค่ะ อยากนะคะ อยากรู้จักชื่อกล้วยไม้นะคะ นักเรียนสำรวจต้นไม้ภายในบริเวณโรงเรียน
ผ่านมาแล้วห้าสิบปี ต้นไม้นั้นสูงใหญ่ ลมแรงเท่าไรก็บรรเทา
ไหมคะลูก ไม่เหมือนนะคะมีทั้งใบสั้นใบยาวใบหนา
นักเรียนเลือกใบไม้ที่นักเรียนชอบคนละหนึ่งใบจากตะกร้า
หนาแบบบางนะคะ
แล้วออกไปตามหาต้นไม้ให้พบ
คุณครูจะให้เด็กๆเลือกใบไม้ที่เด็กๆชอบคนละหนึ่งใบ แล้วเอาใบไม้ที่หนูได้ไปเทียบกับใบไม้ที่อยู่ในต้น
ออกผลให้เก็บกิน แตกใบเพื่อให้ร่มเงา คอยดูแลเรา ให้เรายังมีวันต่อไป
นักเรียนเขียนชื่อต้นไม้ที่ตนเองรู้จัก แล้วนำเสนอผลงานหน้าชั้นเรียน
จนวันนี้ ใต้เงาแห่งต้นไม้ต้นใหญ่ ลูกได้อยู่ได้คอยอาศัย แผ่นดินยังกว้างไกล
นักเรียนเขียนชื่อต้นไม้ลงในกระดาษแข็ง แล้วนำไปติดไว้ที่ต้นไม้
แต่เหมือนว่าหัวใจพอกว้างกว่า ลูกที่เกิดตรงนี้นั้นยังอยู่
นักเรียนแบ่งกลุ่มเพื่อช่วยกันจำแนกประเภทต้นไม้ตามเกณฑ์ที่กำหนด จัดทำและตกแต่งผลงานให้สวยงาม นำผลงานมาแลกเปลี่ยนเรียนรู้กัน
และยังอยู่เพื่อคอยรักษา
นักเรียนร่วมกันแสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับประโยชน์ของต้นไม้ เพื่อปลุกจิตสำนึกให้รู้รักธรรมชาติ
จะรวมใจเข้ามา จะมีเพียงสัญญาในหัวใจ
นักเรียนร่วมกันร้องเพลงและทำท่าทางประกอบเพลงพืชพันธุ์ไม้ชวนชม
จากวันนี้สักหมื่นปี ต้นไม้ที่พ่อปลูก ต้องสวยต้องงดงามและยิ่งใหญ่
นักเรียนทั้งหมดทำความเคารพ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะเด็กๆนะคะเป็นยังไงคะวันนี้สบายดีไหมคะลูก
สบายดีค่ะ
สบายดี หน้าตาสดใสยิ้มแย้มแจ่มใสนะคะ เรามาเตรียมความพร้อมกิจกรรมเพลงมือตักไหลนะคะ ค่ะเด็กๆยืนขึ้นเลยค่ะเชิญคุณครูเจี๊ยบธัญรัตน์ค่ะเด็กๆขยับกายขยายสมองก่อนนะคะมือมือมือตบตักตบมือตบมือตบไหล่ มือมือมือตบตักตบมือตบมือตบไหล่ แล้วสลับแล้วสลับกันไป แล้วสลับแล้วสลับกันไปตบตักตบไหล่ตบมือตบมือ มือมือมือตบตักตบมือตบมือตบไหล่ มือมือมือตบตักตบมือตบมือตบไหล่แล้วสลับแล้วสลับกันไป แล้วสลับแล้วสลับกันไปตบตักตบไหล่ตบมือตบมือเก่งมากเลยลูกค่ะนั่งลงค่ะวันนี้คุณครูมีต้นไม้มาให้นักเรียนดูหลายต้นเลยนะคะ เด็กๆเคยเห็นต้นไม้เหล่านี้ไหมคะลูก ค่ะ เคยเห็นทุกต้นหรือเปล่าคะ ไม่ทุกต้นนะคะบางต้นก็เคยเห็นบางต้นก็ไม่เคยเห็นนะคะ เด็กๆดูต้นนี้นะคะ เป็นต้น ต้นอะไรคะลูก ต้นตะแบกนะคะต้นตะแบกต้นต่อมาเป็นต้น มะยมนะคะ อันนี้ล่ะคะ ต้น
น้อยหน่า
ต้นน้อยหนานะคะ ต้นน้อยหนาต้น
ขนุน
ขนุนนะคะ แล้วก็ต้นอะไรคะลูกนี่
พิกุล
พิกุลทองนะคะ อันนี้เด็กๆจะเห็นบ่อยๆมากเลยค่ะ เป็นต้นไม้ที่
ต้นมะม่วง
ต้นมะม่วง และก็ต้นมะรุมนะคะ ต้นมะรุม ต้นไม้มีความ เหมือนหรือต่างกันอย่างไรคะลูก
เหมือนกันคือ มีลำต้น
เหมือนกันมีลำต้น มีอะไรอีกคะลูก
กิ่ง
มีลำต้นกิ่ง
ก้าน
ก้าน มีลำต้นกิ่งก้านใบเหมือนกันนะคะ ความต่าง มีความต่างกันไหมคะลูก
ขนาดของลำต้น
ขนาดของลำต้นนะคะ ขนาดของลำต้น ลักษณะของลำต้นบางต้นก็จะเป็นยังไงคะ
เหมือนกันคือ มีลำต้น กิ่ง ก้าน ใบ
คือทุกต้นจะมีลำต้นขึ้นมาใช่ไหมคะ ลำต้นมีกิ่งมีก้านใบนะคะ จะเป็นส่วนประกอบของต้นไม้ นะคะ ทีนี้ส่วนที่ไม่เหมือนกันล่ะคะลูก ค่าขนาดของลำต้น ขนาดของ ขนาดของใบนะคะ สีค่ะ สีของใบบางใบสีเข้มบางใบสีอ่อนค่ะครูมีตะกร้านะคะ ตะกร้านี้คุณครูใส่อะไรมาคะลูก
ใบไม้
ใส่ใบไม้มานะคะ ค่ะ ทีนี้คุณครูจะให้เด็กๆเลือกใบไม้จากตะกร้า เลือกใบไม้ที่หนูชอบนะคะ อ่ะทุกคน เลือกใบไม้ที่หนูชอบเลยลูก ค่ะ แล้วเอามาเปรียบเทียบกับของเพื่อนสิ เหมือนกันหรือต่างกันยังไงคะลูก เหมือนไหมคะ
เหมือนกันค่ะ
อันนี้อะไรเหมือนกัน
เส้นใบ
เส้นใบอะไรอีกคะ สี
ขนาด
อ่า ขนาดนะคะ นักเรียนได้ใบไม้ที่ตัวเองเลือกที่ตัวเองชอบแล้วนะคะ ทีนี้ เอาใบไม้ไปเทียบกับต้นไม้นะคะ มันเหมือนกัน มันจะเป็นต้นอะไรนะคะ อ่าเชิญค่ะ เทียบดูนะคะ นักเรียนคิดว่าต้นไม้มีประโยชน์หรือไม่คะลูก
มีค่ะ
มีนะคะ ต้นไม้มีประโยชน์ มีประโยชน์อย่างไรบ้างคะ
ให้ออกซิเจน ให้ร่มเงา เป็นที่อยู่อาศัยของสัตว์
โอ้เก่งมากเลยนะคะ ต้นไม้มีประโยชน์ต่อพวกเรามากมายเลยนะคะ ให้ออกซิเจนให้พวกเราหายใจเข้าเอาอากาศที่บริสุทธิ์ก็เพราะมีต้นไม้ ให้ร่มเงา ให้เป็นที่อยู่อาศัยของคนของ ของคนของสัตว์ และก็เป็นแหล่งอาหารที่สำคัญมากๆเลยนะคะ ชีวิตพวกเรานี้อยู่ได้ก็เพราะต้นไม้นะคะ ทีนี้ต้นไม้มีชีวิตไหมคะลูก
มีค่ะ
ต้นไม้มีชีวิตนะคะ ถ้ามันมีชีวิตมันต้องการอะไรคะลูก
อาหาร
ต้องการอาหาร อาหารของพืชเป็นอะไรคะ เป็นน้ำ นะคะเป็นน้ำเป็น ปุ๋ยนะคะเพราะฉะนั้นเวลานักเรียนดูแลต้นไม้มีวิธีการดูแลยังไงคะลูก รดน้ำ พรวนดินค่ะพรวนดินให้ปุ๋ยมันได้ลงไปแล้วใส่อะไรคะลูกใส่ปุ๋ยนะคะเพื่อที่จะให้ต้นไม้ของเราเจริญเติบโตนะคะคุณครูจะให้นักเรียนเขียนประโยชน์ของต้นไม้แล้วก็วิธีการ ดูแลรักษาต้นไม้ ประโยชน์ของต้นไม้กลุ่มที่หนึ่งกลุ่มที่สองเป็นการดูแลรักษาต้นไม้ค่ะ ค่ะกลุ่มของใบขนุนนำเสนอเลยนะคะ
สวัสดีค่ะ ฉันชื่อเด็กหญิงปานเพชรป่าตุ้ม วันนี้จะมานำเสนอประโยชน์ของต้นไม้ ประโยชน์ของต้นไม้ หนึ่ง ช่วยให้ธรรมชาติมีความอุดมสมบูรณ์
ประโยชน์ของต้นไม้ ข้อที่สอง ช่วยให้ออกซิเจนในการหายใจ
ประโยชน์ของต้นไม้ข้อที่สามให้ความร่มรื่นร่มเงาค่ะ
ค่ะเก่งมากเลยนะคะเด็กๆมีอะไรบ้างคะลูกการดูแลรักษาต้นไม้
หนึ่ง รดน้ำพรวนดิน สอง ใส่ปุ๋ยค่ะ
นักเรียนได้นำเสนอไปแล้วนะคะทีนี้เราจะมาดูที่สไลด์เลยนะคะว่าทำยังไงถึงจะมีป่ามากมากคะ
ช่วยกันปลูกต้นไม้เยอะๆ
ค่ะ เด็กๆช่วยกันปลูกต้นไม้นะคะนอกจากเด็กๆปลูกแล้วก็ชวน
คุณพ่อคุณแม่
ค่ะชวนคุณพ่อคุณแม่ปลูกแล้วเราก็ดูแลรักษารดน้ำพรวนดินใส่ปุ๋ยสักหน่อยพวกเราจะต้องทำไมคะลูก ดูแลรักษาต้นไม้ปลูกต้นไม้ทุกคนเลยเดี๋ยวเรามาร่วมกันร้องเพลงพืชพันไม้ชวนชมพร้อมกับทำท่าทางประกอบนะคะเด็กๆยืนขึ้นค่ะพร้อมค่ะ พืชพันไม้ชวนชม นั่นดูร่มไม้ใหญ่ เขียวชะอุ่มทั่วไป ฉันถูกใจจริงๆหากต้นไม้หมดไป สัตว์น้อยใหญ่ตายพลัน น้ำป่าไหลมาท่วมบ้าน ใครนี้ไม่ทันต้องตาย พืชพันไม้ชวนชม นั่นดูร่มไม้ใหญ่ เขียวชะอุ่มทั่วไป ฉันถูกใจจริงๆ หากต้นไม้หมดไป สัตว์น้อยใหญ่ตายพลัน น้ำป่าไหลมาท่วมบ้าน ใครนี้ไม่ทันต้องตาย เก่งมากเลยลูกนะคะเยี่ยมมากเลยนะคะปรบมือให้ตัวเองหน่อยค่ะ พวกเราจะร่วมกันรักษาป่าและปลูกต้นไม้นะคะขอบใจมากค่ะสวัสดีค่ะ
นักเรียนทั้งหมดทำความเคารพ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะ